เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม วันนี้กับข่าวแรกนะครับก็เช่นเดิมเรามากันที่เรื่องตลาดซื้อขายกันก่อนกับดีลของอังเดรโอนาน่านายทวารจากอินเตอร์มิลานครับจากในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าทางกองทัพปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่สองในการคว้าตัวอังเดรโอนาน่าให้กับอินเตอร์มิลานพิจารณาไปแล้วนะครับในตัวเลขหลัก ห้าสิบ ล้านยูโรโดยแบ่งเป็นเงินการันตี สี่สิบห้า ล้านยูโรและก็โบนัสอีกประมาณ ห้า ล้านยูโรอย่างไรก็ตามครับในช่วงคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณตีหนึ่งทางฟาบริซิโอโรมาโนนะครับก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มอีกรอบว่าทางอินเตอร์มิลานได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวของทัพปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยฝั่งของอินเตอร์มิลานยังคงชัดเจนนะครับว่าต้องการค่าตัวในหลัก หกสิบ ล้านยูโรเท่านั้นและก็คาดหวังว่าทางฝั่งแมนยูไนเต็ดจะเพิ่มข้อเสนอให้ใกล้เคียง หกสิบ ล้านยูโรมากที่สุดด้วยครับนอกจากนี้สื่อฝั่งอิตาลีหลายเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นกาเซตาเดโลสปอร์ตหรือว่าสปอร์ตอิตาเลียก็ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมกับข่าวดังกล่าวนะครับว่าอินเตอร์มิลานน่ะพร้อมจะตอบรับข้อเสนอในหลัก ห้าสิบห้า ล้านยูโรครับหากว่าแมนยูไนเต็ดมีการยื่นข้อเสนอครั้งที่สามเข้าไปนอกจากนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้สัญญาส่วนตัวทุกอย่างของอังเดรโอนาน่ากับทางทัพปีศาจแดงนั้นสามารถตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของรัสมุสฮอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตากันบ้างวันนี้จากรายงานของเจสันเบิร์ดนักข่าวของเทเลกราฟนะครับได้ออกมาระบุว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วครับว่าจะเลือกรัสมุสฮอยลุนกองหน้าจากอาตาลันตาเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าซึ่งทางทัพปีศาจแดงนะครับพร้อมจะจ่ายค่าตัวรวมแพ็กเกจประมาณ หกสิบ ล้านยูโรให้กับอาตาลันตาตามที่เรียกร้องเลยครับนอกจากเรื่องดังกล่าวนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ทางเจสันเบิร์ดก็ยังคอนเฟิร์มนะครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงพยายามจะขายนักเตะส่วนเกินอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ เฟร็ด สกอตแม็กโทมิเน แอนโทนีมาเซยาน อเล็กซ์เตลเลส แอนโทนีเอลังกา และก็เอริกบายี่ออกจากทีมให้ได้นะครับเพื่อเป็นการรีเซ็ตด้านการเงินของสโมสรให้สามารถใช้จ่ายได้คล่องตัวมากกว่านี้ครับในตลาดนักเตะ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ฉบับเต็มของเมสันเมาท์นะครับหลังจากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงซึ่งทางสโมสรนะครับเพิ่งจะได้ปล่อยออกมาเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยเมาท์นะครับได้ออกมาบอกเล่าถึงความรู้สึกที่ได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับเอริค เทนฮากสิ่งที่เขาจะนำเข้ามาสู่ทีมและก็เป้าหมายในการพาทีมคว้าแชมป์รายการใหญ่ให้ได้ครับโดยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาท์ครั้งนี้จะยาวไปจนจบคลิปซึ่งหากใครไม่ชอบในส่วนของบทสัมภาษณ์นะครับสามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยมากันที่คำถามแรกนะครับเมสันเมาท์ยินดีต้อนรับสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันยอดเยี่ยมมากเลยที่ได้คุณมาอยู่ที่นี่ด้วยกันในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาคุณรู้สึกยังไงบ้างโดยเมสันเมาท์ได้ตอบว่านี่เป็นช่วง สองถึงสาม วันที่มหัศจรรย์อย่างมากผมได้มาที่นี่ได้พบทุกคนทุกคนต้อนรับผมอย่างอบอุ่นและตอนนี้ผมก็รู้สึกเหมือนว่าที่นี่เป็นบ้านของผมแล้วล่ะมาที่คำถามต่อไปนะครับที่นี่คือสโมสรใหญ่แต่ทุกคนก็อยู่กันแบบครอบครัวคุณคิดแบบนั้นหรือเปล่าเมสันเมาท์ครับได้ตอบว่า ผมคิดว่าใช่นะ ผมได้เจอกับเคสที่แผนกต้อนรับแล้วเฮ้ยการต้อนรับผมอย่างอบอุ่นทันทีด้วยการกอดผมแน่นเลยล่ะ ที่นี่เป็นสโมสรใหญ่มาก แต่ทุกคนก็อยู่กันแบบครอบครัว ผมรู้สึกแบบนั้นได้ทันทีตั้งแต่ก้าวเข้ามา มาที่คำถามต่อไปครับ ครอบครัวของคุณรู้สึกยังไงบ้างกับการได้ย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดเมสันเมาท์ครับได้ตอบว่า ทุกคนดูตื่นเต้นกันมาก ผมเองก็แทบอดใจรอไม่ไหวแล้วนะที่จะได้ขับรถมาที่นี่ ผมต้องการมาสัมผัสบรรยากาศในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด สนามซ้อม และก็ดูให้ครบทั่วทุกมุม ซึ่งเราทุกคนมีความสุขอย่างมากที่ได้ย้ายมาที่นี่ มาที่คำถามต่อไปครับ การย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง เดเมสันเมาท์ครับได้ตอบว่า มันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงหลายเดือนก่อนแล้ว ผมคิดว่ามันชัดเจนนะว่า ผมจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการในอนาคตของเชลซี และเมื่อผมรู้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจ ผมก็สามารถตัดสินใจได้ทันที เพราะนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ เป็นไอคอน มีนักเตะดังๆมากมาย และผมก็ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมตั้งแต่เริ่มต้นด้วย ผมอยากจะทำตัวเองให้พร้อมก่อนที่พรีซีซั่นจะเริ่มขึ้น นี่แหละคือเป้าหมายหนึ่งของผมด้วยเช่นกันคำถามต่อมาครับ เมื่อพูดถึงช่วงพรีซีซั่นแล้ว คุณตั้งตารอการทัวร์พรีซีซั่นกับทีมมากขนาดไหน โดยเมสันเมาท์ครับได้ตอบว่าพรีซีซั่นนั้นสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะในซีซั่นนี้สำหรับผมแล้ว มันจึงจำเป็นอย่างมากนะที่ผมจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่วันแรก เพื่อจะได้พบนักเตะทุกคน ได้พบผู้จัดการทีม และเริ่มทำงานกันทันที เพราะเรามีซีซั่นที่สำคัญมากรออยู่ เราต้องการคว้าแชมป์ และเราเองก็ต้องการประสบความสำเร็จให้มากที่สุดด้วยมาที่คำถามต่อไปนะครับ นักเตะคนไหนเป็นไอดอลของคุณ เดเมสันเมาท์ได้ตอบว่า ผมเองก็มีหลายคนนะสำหรับไอดอล คุณคงเคยเห็นคลิปที่ผมยิงฟรีคิก ยิงแบบเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโด ตอนที่ผมยังเด็กน่ะ เดวิดเบคแฮมเองก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจชั้นยอดของผมเช่นกัน ผมโตมากับฟรีคิกของเขา และผมก็ทึ่งมากๆกับเทคนิคการยิงของเขาด้วย ผมได้แรงบันดาลใจจากนักเตะหลายคนเลยนะ และก็นำทักษะบางอย่างของพวกเขานะมาปรับใช้กับตัวเองคำถามต่อมาครับ ขอถามถึงเส้นทางอาชีพค้าแข้งของคุณหน่อย ครั้งหนึ่งคุณเคยยืมตัวไปเล่นที่ลีกฮอลแลนด์ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสำหรับเด็กอายุ สิบแปด ปี เดเมสันเมาท์ครับได้ตอบว่า มันยากมากเลยนะในช่วงแรก เพราะผมไม่ได้ลงเล่นมากนัก เมื่อมองย้อนกลับไป ผมคิดว่าประสบการณ์นั้นมีส่วนช่วยผมได้เยอะมากเลยล่ะ มันช่วยหล่อหลอมคาแรคเตอร์ของผม ผมย้ายไปฐานะเด็กคนหนึ่ง แต่ก็ย้ายกลับมาฐานะผู้ใหญ่เต็มตัว ประสบการณ์เหล่านั้นมีค่าอย่างมากต่อผมทั้งในและก็นอกสนามด้วยมากันที่คำถามต่อไปนะครับ คุณเฝ้ารอจะได้พบกับเอริค เทนฮาก ทำความรู้จักตัวตนของเขา และก็ระบบที่เขาวางไว้กับทีมทีมนี้มากน้อยแค่ไหน โดยเมสันเมาท์ครับได้ตอบว่า ผมแทบรอไม่ไหวแล้วล่ะที่จะได้คุยกับเขาในหลายๆเรื่อง และได้ทำความเข้าใจถึงวิธีการทำงานของเขาแล้วล่ะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับผมอย่างแน่นอนคำถามต่อมาครับ คุยเรื่องเพื่อนร่วมทีมกันบ้างดีกว่า แน่นอนว่าคุณรู้จักนักเตะทีมชาติอังกฤษดีอยู่แล้ว แต่นอกเหนือจากนั้น คุณรู้จักใครบ้างหรือเปล่า และก็สนิทกับใครบ้าง เดเมสันเมาท์นะครับได้ตอบว่า ผมสนิทกับนักเตะทีมชาติอังกฤษแทบจะทุกคนเลยนะ และผมก็รู้จักนักเตะส่วนใหญ่ที่ผมเคยแข่งด้วยอยู่แล้ว ผมจะมีรูปถ่ายคู่กับเตเรลมาเลเซียอยู่เลย ตอนที่เราเนี่ยยังเด็กอยู่ มาที่คำถามต่อไปนะครับ มีการถกเถียงกันเยอะเลยนะเกี่ยวกับตำแหน่งของคุณและสไตล์การทำทีมของเอริค เทนฮาก คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้เดเมสัน เมาท์ครับได้ตอบว่า ผมมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นกองกลาง เป็นนักเตะตำแหน่งหมายเลขแปดที่ชอบเติมขึ้นไปเล่นเกมรุก พยายามจะยิงประตูหรือว่าสร้างสรรค์ประตู แต่ผมเนี่ยก็ยังทำงานอื่นได้ด้วยเช่นกันนะ รวมถึงการเล่นเกมรับ และก็ช่วยทีมในตอนที่ถูก pressing ด้วย นั่นคือโฟกัสของผม ผมต้องการมาที่นี่เพื่อช่วยทุกคนในสถานการณ์เหล่านั้น ผมรู้ว่าผมนำอะไรมาเติมให้กับทีมทีมนี้ได้ และตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของการทำมันให้เห็นในสนามแล้วคำถามต่อมาครับ คุณมีทัศนคติของผู้ชนะ คุณคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย และสำหรับคุณแล้วมันสำคัญมากแค่ไหนที่จะต้องลงเล่นด้วยความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยม เดเมสัน เมาท์นะครับได้ตอบว่า มันสำคัญมากเลยนะ ผมรู้ว่าสโมสรนี้ต้องการอะไรบ้าง ทุกอย่างที่ทำก็เพื่อคว้าแชมป์เท่านั้นแหละ และผมสามารถเติมสิ่งนั้นให้กับทีมทีมนี้ได้เช่นกัน เมื่อไหร่ที่คุณคว้าแชมป์ คุณยิ่งกระหายที่จะคว้ามันเพิ่มขึ้นอีก และผมก็มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยทีมของเราเนี่ยทำแบบนั้นได้ด้วย คำถามต่อมานะครับคุณมีบุคลิกแบบไหนเมื่ออยู่ในห้องแต่งตัว คุณเป็นคนช่างพูด หรือว่าเป็นคนเงียบๆ คุณเป็นผู้นำแบบไหนกันแน่ เดเมสัน เมาท์นะครับได้ตอบว่า ผมพยายามจะเป็นผู้นำโดยการเป็นต้นแบบนะ แต่ทุกวันนี้คุณก็ต้องมีปากเสียงด้วยเช่นกัน คุณต้องมีบุคลิกที่จะเป็นผู้นำทั้งในห้องแต่งตัวและก็ในสนาม และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณคิดว่าต้องเข้าไปคุยกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว คุณก็ต้องเข้าไปพูด และผมคิดว่าผมสามารถทำแบบนั้นได้นะมาที่คำถามสุดท้ายนะครับ คุณมีข้อความอะไรอยากจะบอกถึงแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่า เดเมสัน เมาท์ครับได้ตอบว่า ผมอยากจะขอบคุณพวกเขามากกว่านะ และผมเองก็แทบอดใจรอไม่ไหวแล้วที่ได้เล่นต่อหน้าพวกเขา และผมก็หวังว่าผมจะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันมากมายกับแฟนบอลด้วย นี่เป็นสโมสรที่พิเศษอย่างมาก และก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม